เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่ายังไงเปิดกล่องนะครับในเกม EvilBane นะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งกล่องที่ผมจะเปิดไม่ใช่ไอ้กล่อง 30 เพชรแน่นอนนะครับ เราจะมาเปิดกล่อง 300 เพชรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีอาวุธเทพอยู่แล้วนะครับ มีชุดเกราะก็พอได้อยู่นะครับ สิ่งที่ผมขาดก็คือ กล่องเครื่องประดับพิเศษนั่นเองนะครับ ผมก็จะกดกันเลยนะครับ บอกว่าเขากันจะการันตีไว้ที่จะได้รับระดับหายากนะครับ แล้วก็ขี่ระดับ เทพเจ้า 10 ชิ้นนะครับ บวกไอระดับวีรชน หรือสูงมากกว่า 1 ชิ้นนะครับ ก็จะมาเปิดกันว่าจะได้อะไรมั่งนะครับ โอเค กดเลย กดแล้วยืนยันเรียบร้อย 300 เพชรค่าเหลือ 85เฮ้ย อุ้ย ไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบทอง 2 อัน 3 อันเลยเว้ย อะไรเนี่ย โอ้โหสร้อยกากมาก แหวนคุ้มครองกาก โอ้ แหวนพลังไม่เอา สร้อยคอหมอผีไม่เอา แหวนคุ้มครองไม่เอา ดูดเลือด เอามาทำไม ไม่เน้นดูดเลือด โอ้มาเปิดเลยครับ ซ้ายมือก่อน อือหือวีรชนนะครับ 1 EA ขอเทพเจ้าน้อย เทพเจ้าตรงกลาง หมุนวนวนวนเทพเจ้า อือหือครับ ขาดทุนเยอะยับครับ เทพเจ้าไม่ออกเลยครับ อือหือ นี่ครับผมเล่นเป็นคาร่านะครับ เศร้า เศร้าสิครับ เทพเจ้าไม่ออก โอ้โห ได้แต่ ของเทพเจ้าไม่ออกอะได้ดูดเลือด ดูดเลือดผมไม่ใช้นะ ผมไม่ใช้เป็นลด cooldown นะครับลด cooldown skill ดูดเลือดไม่เอา ไม่จำเป็น ผมเล่นไว้ตัวเดียวนะครับ คือน้องคาร่านั่นเอง เดี๋ยวกดให้ดู loading แป๊บหนึ่งนี่ กางเกงในโผล่เลยทีเดียว โอ้โห เต็มตูดนะครับผม ก็ผมจะสะสมเพชรให้ได้ 300 แล้วก็มาเปิดกันอีกทีนะครับ สำหรับ ตัวเกมนี้นะครับ ก็ประมาณ1กิก220นะครับ โดยประมาณนะครับ 20 MB 220 MB นะครับ ก็สามารถทำให้เครื่อง เดี๋ยวผมเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกัน เอาเป็น โหมด dungeon แล้ว ว่ามันถ้าเกิด lag ก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาด่านนี้แล้วกัน ด่าน 8 ยังไม่ผ่าน นะครับ โกเลมท้องฟ้านะครับ ก็จะเล่นให้ดูกัน ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่คุณจะตายได้นะครับ ไว้ของเทพก็ใส่ไปครับ เพื่อให้มันดีขึ้น โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่ มันจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะผมใช้โทรศัพท์กากเล่นนะครับ ก็ทนทนดูกันก่อน จะให้ดูเนื้อเกมเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมรีวิวเต็มๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เลือดผม10,000เดียว อ๋อ ต้องใช้ มันใช้บวก10ด้วยนะ แหลกมาก ก็ skill มี4 skill นะครับ ดาบในตำนาน เสียใจมากของเทพเจ้าไม่ออก ไม่ออกนะ ไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่ออกก็ไม่เอา สามารถอะไรกิ้งมาต่อ combo ได้นะครับ กิ้งไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปต่อ combo เอาหลุดไกลเกิน กิ้ง โอ้เฉียด ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ขวางทางเว้ย จะตายแล้ว เหยียบย่ำหนึ่งที ไปวิ่ง ขอ1ขวด ซึ่งด่านที่ผมเล่นนี่โหดมากครับ จะเข้าด่านแบบว่ายากอยู่แล้วนะครับ อันนี้ด่านปกติด่านสุดท้าย บอสผมยังไม่ผ่านเลย โคตรโหดอะ ไม่ใช้ skill รัวๆ โหดมาก โอ้ยเลือดหาย ตัวเนี้ย มันว่า Amazing ดีกว่า เหยียบย่ำ คาร่าจะเป็นสายโจมตีไวนะครับ ไวมาก แต่เลือดเขาจะน้อย แล้วก็ defense เขาจะน้อยมาก เก่งแค่ความไวนะครับ เลือดจะหมดอยู่แล้ว ผมไม่ได้ออกดูดเลือดมาไง มันก็เลยต้องใช้ขวดเลือดมากกว่านี้ แรงมาก เจอบอสแล้ว เกมนี้บอกเลยกราฟิกสวยงามมากนะครับ นี่เราสามารถใช้ skill แบบว่ากันได้นะตอนบอสมันชาร์จ โอ้ยเต็มเต็มหมัด โอ้ยหลบแล้ว จะเข้าไปทำไมเล่า โอ้ย ใช้อีกมือเลยละ เล่นอยู่มือเดียววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ช้านะครับ ช้ามันก็จะไม่ไปขัด skill ของไอ้ตัวนี้ ไม่ได้แดกหรอกครับ รู้จังหวะหมดแล้วแหก แหก เก็บ skill ไว้ แอนตี้เด้อ skill มึงเซอร์ไม่ใช่ใช่นะ เรียบร้อยตายแล้ว เบ่งพลัง ฟันอีก2-3ที เรียบร้อยนะครับ เนื้อเกมก็อย่างนี้แหละนะครับผม ตายทับกูอีก
We have marched to retain the balance of the world.
เฮ้ย Very strong โอเค รอมันโหลดสักครู่ ได้ฟรีกิวด้วยแหละ ผลงานในกิวนะครับ ของกากครับ drop อย่างนี้แน่นอนครับ เสียใจ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็นอนวันนี้ ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ วันที่ 13 นะครับ 13 เมษายนไม่ได้ไปไหนนะครับ พรุ่งนี้ก็ ไม่วันนี้ก็น่าจะไปต่างจังหวัดนะครับ ก็คุณแม่ให้ไปนะครับ โอเค กดเข้ามาทำไม ไม่มีตังค์เติมนะครับ ก็ หาองค์หญิงแป๊บนึงนะครับ เราต้องแบบว่าดูองค์หญิงทุกวันนะครับเอาจอขาวนี่ครับ องค์หญิงแบบว่าโอ้ ไม่มองหน้าได้ไหม ขอมองแค่ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอรับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม อยากบอกว่านมองค์หญิงใหญ่มาก